สวัสดีครับกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวครับวันนี้อาร์มมีวิธีการหุงข้าวเหนียวนะครับด้วยไมโครเวฟแบบง่ายๆมาฝากกันครับใช้เวลาไม่นานแค่ 10 นาที เราก็จะได้ข้าวเหนียวทานกับส้มตำไก่ย่างรวมไปถึงหมูปิ้งด้วยนะครับก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของการหุงข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟนะครับอย่างแรกเลยข้าวเหนียวเคี่ยวงูครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ในตลาดสดหรือในห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลยนะครับน้ำเปล่า คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ เรามาเริ่มหุงข้าวเหนียวในไมโครเวฟกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับอาร์มเอาข้าวไปล้างนะครับ หรือเขาจะเรียกว่าการซาวน้ำนะครับ โดยเอาข้าวนี้ไปล้างน้ำประมาณ 2 รอบนะครับ อาร์มก็ล้างเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาข้าวเหนียวนะครับเคี่ยวงูที่เราซื้อมา มาแช่น้ำนะครับผม ซึ่งปริมาณน้ำนี่ก็คือเอาให้ท่วมข้าวนะครับ ล้างใส่ลงไป โอเค เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงโอเคให้ท่วมข้าวประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้ ข้าวเหนียวของเราเนี่ยเหนียวนุ่มนะครับไม่แห้งแข็งนะครับคุณผู้ชมต้องเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปแช่น้ำอย่างน้อย2ชั่วโมงนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้ข้าวเหนียวของเราก็จะเหนียวนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวอามจะพักข้าวเหนียวก่อนประมาณ2ชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาหุงข้าวกันครับ ตอนนี้นะครับอาร์มไปกรองน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับหรือเรียกว่าการซาวข้าวนั่นเองนะครับโอเคพอกรอง ตัวข้าวออกมาแล้วนะครับเราก็จะใส่ในชามที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับ โอเคสะเด็ดน้ำมาเรียบร้อยแล้ว นะฮะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ โอเควิธีการหุงข้าวเหนียวในไมโครเวฟนะครับเราจะใช้น้ำปริมาณไม่ค่อยเยอะนะครับแค่ปริ่มๆกับข้าวเท่านั้นเองก็พอเพราะว่า เราเอาน้ำไปแช่ข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับตัวข้าวเนี่ยจะได้ดูดน้ำเข้าไปในตัวข้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวข้าวจะแฉะเกินไปนะครับผมโอเคจากนั้นนำจะเอาข้าวเหนียวนะครับเข้าไปหุงในไมโครเวฟนะครับประมาณ10นาทีนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ตอนนี้นะครับข้าวเหนียวของเราเนี่ยสุกดีแล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาผึ่งบนถาดนะครับแต่มีเคล็ดลับนิดนึงครับเพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวเนี่ยติดถาดเราจะพรมน้ำลงไปเบาๆเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะ ยก ขึ้นมาบนถาดแล้วเราก็ เทข้าวลงไปเลยนะครับ ใช้พายยางหรือว่าพายไม้ช่วยด้วยก็ได้นะครับ สาเหตุที่เราต้องมาผึ่งนะฮะก็เพราะว่า ข้าวเนี่ยจะได้ ระเหยเอาความร้อนออกไปนะครับไอ้น้ำก็จะทำให้ข้าวของเราเนี่ยไม่แฉะจนเกินไป นะครับเดี๋ยวอามจะพักเขาไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับพอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่กระติบข้าวเหนียวกันครับ ตอนนี้นะครับเราพักข้าวเหนียวนี้ให้เย็นลงมาเล็กน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กระติบกันแล้ว ยกกระติบขึ้นมานะครับ เปิดกระติบรอเลยอาร์มเอาถุงพลาสติกนะครับรองไว้ข้างล่างนิดนึงนะครับเผื่อบางทีมันอาจจะไปติดตรงตัวกระติบข้าวเหนียวนะครับหรือคุณผู้ชมสามารถใช้ผ้าขาวบางแทนก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็ใช้มือเลยนะครับแต่ก่อนอื่นขอชุบน้ำนิดนึงนะครับป้องกันการติด นำข้าวเหนียวใส่ลงไปเลยนะครับ กินกับหมูปิ้งอร่อยๆนะครับคุณผู้ชม นี่ ใส่ลงไปเลย ผู้ชมก็สามารถเข้าไปนะครับ ชมนะครับ อัตราส่วนนะครับของเราได้ที่เว็บไซต์นะครับที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับตอนนี้อาร์มขอตัวลาไปทานข้าวเหนียวร้อนๆนะครับกับหมูปิ้งก่อนแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ